สวัสดีค่ะ JK โน พาทุกท่านมารับชมกับบ้านเดี่ยวมือสองนะคะ สภาพพร้อมอยู่อาศัยค่ะ เรียกกันได้ว่าเป็นสไตล์บ้านสวนเลยนะคะ แปลงนี้ เพราะว่าในพื้นที่นะคะ มีต้นทุเรียนให้ผลผลิตแล้วด้วยนะคะ สองต้น มีขนุน มะม่วง มะนาว ส้มโอด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ว่างหน้าบ้านและหลังบ้านด้วยค่ะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่บนพื้นที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางวา ราคา สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ พื้นที่เหลือรอบตัวบ้านเลยค่ะ พร้อมอยู่อาศัยนะคะ มีบริการยื่นสินเชื่อให้ด้วยค่ะ ฟรีเช็คเครดิตและเช็ควงเงินกู้นะคะ อยู่ที่ตำบลโคกไม้ลาย อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี ลักษณะของตัวบ้านนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวยกพื้นสูงนะคะ ภายในประกอบไปด้วย สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องเก็บของ มีไฟฟ้า มีประปาพร้อมนะคะ และมีของแถมแบบพร้อมอยู่อาศัยได้เลยค่ะ แถมแอร์ให้ สาม เครื่อง แถมเครื่องทำน้ำอุ่น หนึ่ง เครื่อง แถมเครื่องซักผ้า โต๊ะ เก้าอี้ ห้องนั่งเล่นนะคะ มีซิงค์ เคาน์เตอร์ครัว ตู้ เตียงค่ะ รอบๆตัวบ้านก็ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นะคะ ผลไม้หลากหลายอย่างกันทีเดียวนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยท่านใดสนใจนะคะ บ้านเดี่ยวมือสองหลังนี้นะคะ พร้อมกับที่ดิน หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางวา ราคา สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและนัดชมสถานที่จริงนะคะ ติดต่อสายตรงไปยังเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ JK โน ใส่รายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับในวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ